ลูกเขยมังกรบทที่ 560 ลักลอบเข้าไป ใจเถิงเย่สูงเบะปากไม่ได้เก็บคำพูดของเชี่ยนเย่จีเจิ้งมาใส่ใจ เขารู้สึกว่าเชี่ยนเย่จีเจิ้งระมัดระวังจนเกินไป เฉินเฟิงจะเป็นอัจฉริยะแค่ไหนเขาก็เพิ่งบรรลุหัวจิ้งชั้นต้น ทว่าเขาและเชี่ยนเย่จีเจิ้งล้วนเป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่ในหัวจิ้งชั้นต้นมานานกว่า10 ปีแล้ว อีกทั้งนอกจากพวกเขาสองคนด้านล่างยังมีนินจายอดฝีมือของขวานนินจานับร้อยคน พลังระดับนี้เพียงพอที่จะไปทำสงครามแล้วไม่ต้องพูดถึงแค่การรับมือจอมยุทธคนหนึ่ง เวลานี้เชี่ยนเย่จีเจิ้งหยิบวิทยุสื่อสารที่ทหารใช้การเฉพาะออกมา เขาพูดเสียงเคร่งขรึม บอกคนของพวกนาย ทำตัวตื่นเข้าไว้อย่าประมาทเด็ดขาดถ้าเจออะไรให้รีบรายงานทันที ครับมหาปรมาจารย์เชี่ยนเย่ ปลายสายของวิทยุสื่อสารมีเสียงขานรับด้วยความเคารพนับถือ ในเวลาเดียวกันบนภูเขาแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากสวนสนุก เฉินเฟิงยืนอยู่บนต้นไม้หยิบกล้องส่องทางไกลสำหรับกลางคืนออกมา มองดูสวนสนุกอย่างละเอียด กล้องส่องทางไกลนี้เขาเอามาจากบอดี้การ์ดของซงเต่าซงเย่ นอกเหนือจากนั้นเขายังเอาปืนมาด้วยอีก2 กระบอก เขารู้จากปากของซงเต่าซงเย่แผนการฆ่าถูกจัดขึ้นที่นี่แต่รายละเอียดของแผนการเป็นยังไงซงเต่าซงเย่เองก็ไม่รู้ เขาไม่ใช่คนที่รับผิดชอบที่เกิดเหตุ หืม อย่างรวดเร็วเฉินเฟิงเห็นเงาของคนที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารของชิงช้าสวรรค์ไม่ได้มีแค่คนเดียว การสังเกตเห็นนี้ทำให้เฉินเฟิงหวั่นใจจากนั้นก็รีบกวาดมองดูรอบๆอย่างละเอียด วินาทีต่อมา เขาเห็นเงาของคนหลายคนในชิงช้าสวรรค์ เห็นหลินหวั่นชิวถูกมัดตัวแล้วนั่งอยู่ในห้องโดยสารที่อยู่สูงสุดบนชิงช้าสวรรค์ ฟู่ การสังเกตเห็นนี้ทำให้เฉินเฟิงโล่งใจ หลินหวั่นชิวไม่เป็นอะไร ดูท่าการที่เขาใช้ความคิดเห็นของผู้คนมากดดันวงการศิลปะการต่อสู้นั้นได้ผล ในเวลาเดียวกันที่เขาโล่งใจเฉินเฟิงเองก็กระจ่างชัดห้องโดยสารบนสุดของชิงช้าสวรรค์นอกจากหลินหวั่นชิวแล้ว คนที่เหลือล้วนเป็นคนที่สไนเปอร์ ที่นั่นคือที่ที่สูงที่สุดในสวนสนุก จากการมองดูสไนเปอร์ของฝ่ายตรงข้ามเฉินเฟิงรู้ว่าการฆ่ากันในครั้งนี้อันตรายมาก เขาไม่ได้เข้าไปช่วยทันทีแต่ยังคงใช้กล้องส่องทางไกลมองดูสวนสนุกทั้งสวนสนุก เขาสังเกตดูรอบๆชิงช้าสวรรค์ก่อน จากที่เขาดูนั้นในเมื่อหลินหวั่นชิวถูกจับมัดเอาไว้ในห้องโดยสารบนชิงช้าสวรรค์ เช่นนั้นชิงช้าสวรรค์ก็ต้องเป็นที่ที่ศัตรูนำคนเฝ้าเอาไว้มากที่สุด เป็นจริงตามนั้น ขวัญนินจาทั้ง10คนของสำนักนินจาที่อยู่ใต้ชิงช้าสวรรค์ล้วนได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี พรางตัวเก่งพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใช้ไม้มาบังตนเองบวกกับแสงอันน้อยนิดในกลางคืนทำให้แทบจะรวมเป็นหนึ่งกับความมืด เฉินเฟิงมองดูถึง2 นาทีไม่เห็นเงาคนแม้แต่คนเดียวแต่เขาเชื่อว่าที่นั่นมีศัตรูเพียงแต่ศัตรูซ่อนตัวเอาไว้เป็นอย่างดี สำหรับสิ่งนี้เฉินเฟิงไม่ได้สังเกตดูรอบๆชิงช้าสวรรค์ต่อแต่เขาเปลี่ยนไปมองอีกด้านหนึ่งสังเกตดูเป้าหมายที่2อาคาร3ชั้น อาคาร3ชั้นเป็นอาคารเดียวในสวนสนุกอีกทั้งยังมีไฟสว่างที่นั่นต้องมีคนแน่ๆคนบัญชาการในภารกิจครั้งนี้น่าจะอยู่ในอาคาร3ชั้นแต่ที่ประตูไม่มีคนเฝ้าแสดงว่าด้านในมียอดฝีมือถึงขั้นที่ว่าคนบัญชาการคือยอดฝีมือเสียเอง หลังจากสังเกตการแล้วเฉินเฟิงทำการตัดสินใจจากนั้นหมุนปรับกล้องส่องทางไกลเริ่มสังเกตดูจุดอื่นๆของสวนสนุก อย่างรวดเร็วเฉินเฟิงพบว่าทั้งสวนสนุกมีคนเต็มไปหมดคนพวกนั้นสวมชุดสูทสีดำใส่หูฟังพกปืนเอาไว้พวกเขาแบ่งเป็น5คน1กลุ่มเพื่อทำการสำรวจรอบๆสวนสนุกแทบจะทั่วทั้งสวนสนุกไม่มีที่ไหนที่ไม่มีคน จากแผนการของศัตรูที่อันตรายที่สุดคือยอดฝีมือที่อยู่บนอาคาร3ชั้นรองจากนั้นก็คือสไนเปอร์ที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์สุดท้ายคือศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่รอบๆชิงช้าสวรรค์ หวั่นชิวอยู่ห้องโดยสารบนสุดของชิงช้าสวรรค์ถ้าอยากจะช่วยเธอลงมาโดยไม่ให้ยอดฝีมือที่อยู่บนอาคาร3ชั้นรู้แทบจะเป็นไปไม่ได้ต่อให้ฉันลอบฆ่าสไนเปอร์ฆ่าคนที่อยู่รอบๆชิงช้าสวรรค์รอให้ฉันเจอตัวหวั่นชิวยอดฝีมือที่อยู่บนอาคาร3ชั้นต้องรีบออกมาทำให้ฉันไม่สามารถหนีได้ สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนี้จำเป็นต้องรู้ว่ายอดฝีมือที่อยู่บนอาคาร3ชั้นมีความสามารถระดับไหน หลังจากมองดูสถานการณ์ทั้งหมดของสวนสนุกแล้วเฉินเฟิงเอากล้องส่องทางไกลลงแล้วครุ่นคิดอย่างรวดเร็ว เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้เฉินเฟิงไม่รอช้าอีกรีบเก็บกล้องส่องทางไกลอาศัยช่วงที่ฟ้ายังมืดแฝงตัวเข้าไปในสวนสนุก ถึงแม้เขาจะรู้ว่าคนเราจะอ่อนเพลียที่สุดตอนประมาณตี 3ถึงตี 4ทั้งยังเป็นนาทีทองในการลอบฆ่าแต่สำหรับเขาแล้วยิ่งลงมือเร็วยิ่งดี ด้านหนึ่งเขาใช้ตัวตนของคนกาลี่ในการเข้ามาประเทศญี่ปุ่นปิดบังทุกคนเอาไว้ไม่มีใครรู้ว่าเขามาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วศัตรูจะละหลวมในเวลานี้สามารถโจมตีศัตรูโดยที่พวกมันทำตัวไม่ถูก อีกด้านหนึ่งหลังจากที่เขาลอบฆ่าพ่อลูกทรงเต่าทรงเย่และบอดี้การ์ดถึงแม้เขาจะเอาศพเข้าไปในวิลล่าแล้วแต่นั่นก็มีโอกาสที่จะถูกพบ ถ้าข่าวการตายของทรงเต่าทรงเย่ถูกแพร่ออกไปศัตรูก็จะเดาออกว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วไม่เพียงแต่ศัตรูที่อยู่ในสวนสนุกจะตื่นตัวในการสู้แม้แต่จำนวนคนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นการช่วยในครั้งนี้ก็จะยากมาก ในเวลาเดียวกันกับที่เฉินเฟิงแฝงตัวอยู่ใกล้สวนสนุก ไม่ว่าจะเป็นสไนเปอร์ทั้งสี่คนที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์ หรือจะเป็นนินจา3คนที่อยู่ใต้ชิงช้าสวรรค์และขวัญนินจายอดฝีมือนับร้อยที่รับผิดชอบลาดตระเวนอยู่รอบๆล้วนได้รับคำสั่งให้เพิ่มการระมัดระวัง หนึ่งในนั้นในห้องโดยสารทั้งสองห้องบนชิงช้าสวรรค์ สไนเปอร์ทั้งสี่คนต่างแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบสังเกตการคนละตำแหน่ง พวกเขาทั้งสี่แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ทุกคนรับผิดชอบทางด้านทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือคนละทิศมาบวกกันแล้วไม่มีมุมบอด ท่านเจี้ยนเย่ระวังเกินไปแล้วหรือเปล่า อย่างรวดเร็วหนึ่งในห้องโดยสารสไนเปอร์ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบสังเกตการทางด้านทิศตะวันออก พูดขึ้น ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้รับข่าวว่าเฉินเฟิงหวาเซี่ยเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น เพิ่มการระมัดระวังมากขึ้นจะมีประโยชน์อะไร จริงด้วยจากที่ฉันดูพวกเราไม่ควรมาทำภารกิจนี้ด้วยซ้ำมีท่านเชี่ยนเย่และท่านใจเถิงอยู่ ต่อให้เฉินเฟิงมี10ชีวิตก็ตายแน่ๆ สไนเปอร์ที่รับผิดชอบทางทิศเหนือก็ลดกล้องส่องทางไกลลง แล้วพูดเห็นด้วย เขาและสไนเปอร์ที่รับผิดชอบทางทิศตะวันออกหนึ่งอยู่ในห้องโดยสารห้องหนึ่ง ส่วนสไนเปอร์อีก2คนนั่งอยู่ในห้องโดยสารอีกห้องหนึ่ง โดยมีห้องโดยสารของหลินหวั่นชิวกั้นกลาง ไม่เพียงแต่พวกเขาที่ไม่มีความกระตือรือร้นในการทำงานด้วยความไม่ตั้งใจสไนเปอร์อีก2คนที่อยู่ห้องโดยสารอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกัน ภารกิจครั้งนี้กลุ่มขวัญนินจาดูเหมือนทำเพื่อปกป้องชื่อเสียงกองกำลังใต้ดินของประเทศญี่ปุ่น แต่ความเป็นจริงเพียงแค่ออกแรงช่วย เพื่อที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับครอบครัวทรงเต่าและตระกูลกงปุ่น ในเวลาเดียวกันนินจา10คนที่อยู่ใต้ชิงช้าสวรรค์ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆ ตามแผนการที่วางไว้หน้าที่ของพวกเขาคือรอเฉินเฟิงเข้ามาใกล้ชิงช้าสวรรค์แล้วค่อยปรากฏตัวออกมา เพื่อขวางไม่ให้เฉินเฟิงช่วยหลินหวั่นชิว เพื่อที่จะช่วยดึงเวลาให้กับใจเถิงเย่สูงและเชี่ยนเย่จีเจิ้งมาถึงที่นี่ทันเวลา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 561 ลอบโจมตี